ค่ะสำหรับการแข่งขันชักเย่อนะคะ สายขอค่ะ ระหว่างโรงเรียนสาธิตวิทยาและก็พุทธชัยวิทยา ทั้งชายและก็หญิงนะคะ เตรียมตัวที่สนามด้วยค่ะ และก็คู่ต่อไปนะคะ มูลนิธิรุ่งนภาค่ะ กับ ไพโรจน์วิทยานะคะ คู่ที่สองค่ะเตรียมตัวด้วย และก็คู่ที่สามนะคะ โรงเรียนมารีอุปถัมภ์ชัยภูมิช่วงดีมากศึกษาค่ะ ทีมที่สามเตรียมตัวด้วยค่ะสำหรับสายขอทั้งชายและก็หญิงค่ะ
ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องการรายงานผลการแข่งขันวิ่ง ห้าสิบ เมตร ระดับอนุบาลสองสายขอหญิงนะครับโรงเรียนที่ชนะเลิศเหรียญทองได้แก่โรงเรียนมูลนิธิรุ่งนภาโรงเรียนอนุบาลชาวร้อยเลิศเหรียญเงินได้แก่โรงเรียนอนุบาลบ้านเด็กดีหนึ่งและโรงเรียนที่ได้รับเหรียญทองแดงก็คงเดิมครับโรงเรียนอนุบาลโพธิ์ภักดีครับปีนี้จะครองแชมป์เหรียญทองแดง
อะไร ดึงดึง ดึง ดึงเร็วเร็ว ดึงเอาไว้ดึง ดึงดึง โอ้ ขึ้นมา ดึงเร็ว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  ดึงดึง
ไม่ได้เกิน ชนะไปแล้วนะคะ ขึ้นแรก
ตอนนี้กำลังจะเป็นการถ่ายทอดสดการแข่งขันวิ่ง เจ็ดสิบ เมตรนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ คณะกรรมการให้สัญญาณธงแดงนะครับ เพื่อเป็นการเตรียมตัว เออ มอบเลยครับพ่อ เนื่องจากมี นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศนะครับเดี๋ยวสักครู่เราจะมีการใช้ภาษาอังกฤษนะครับต้องขออนุญาตท่านผู้มีเกียรตินะครับ
นะคะต่อไปจะเป็นพิธีมอบเหรียญรางวัลนะคะสำหรับการแข่งขันวิ่ง ห้าสิบ เมตรชายนะคะ สายกอนะคะชนะเลิศโรงเรียนวรวิทย์วิทยา รองรองชนะเลิศลำดับหนึ่งโรงเรียน มารีอุปถัมภ์ชัยภูมิรองชนะเลิศอันดับสองโรงเรียนชุ่มมาศศึกษานะคะถ้าเกิดว่านักกีฬาได้ยินเสียงนี้แล้วก็ขอให้ มารับเหรียญรางวัลที่กองอำนวยการในเวลานี้ด้วยนะคะและสำหรับสายขอนะคะในการแข่งขันวิ่ง ห้าสิบ เมตรชายนะคะชนะเลิ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา รองชนะเลิศลำดับหนึ่ง โรงเรียนอนุบาลหลวงภักดี และรองชนะเลิศลำดับสอง
ดึงไว้ดึงดึง ดึง ดึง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  ดึงไว้ดึง
ตอนนี้ท่านคณะกรรมการ สน ตอนนี้กรรมการฝ่ายสนามวิ่ง เจ็ดสิบ เมตรชูธงขาวมาอย่างพร้อม
ดึงไว้ดึงดึงดึงไว้ดึงไว้ เรียบร้อยเรียบร้อย
เข้าเหมาะ
ดึงดึง
ขยับออกมาหน่อยนะครับขยับออกมาหน่อยนะครับฝั่งชิดสนามกีฬานะครับอ่านะครับขออนุญาตนะครับ
ตอนนี้นะคะมาที่สนามกีฬาชักเย่อค่ะระหว่างวรนุชวิทยาและก็อนุบาลเรือชานะคะตอนนี้ไปแล้วค่ะประเภทหญิงนะคะ กีฬานะคะฟังเสียงกองเชียร์
เสื้อสีเหลืองเต็มดูเลยนะครับ โอ้โหนะครับเป็นความสามารถพิเศษของนักกีฬาของเรานะครับอยู่คนละลู่แต่วิ่งลู่เดียวกันได้แสดงให้เห็นถึงความรักสมัครสมานสามัคคีโอ้โหไปคนละลู่เขามานำกันอ่อนซ้อนซ่านนะพี่น้องเอ้ย
อาจารย์ช่วยดูด้วยนะคะช่วยดูด้วย นักศึกษาเออไม่ใช่นักศึกษาสิต้องเป็นเด็กนักเรียนนะคะอาจารย์ นักเรียนตอนตอนจะวิ่งอยู่คนละลู่แต่พอปรากฏว่าปล่อยตัวแล้ววิ่งอยู่ในลู่เดียวกัน
ประชาสัมพันธ์นะคะ ค่ะนักกีฬาชักเย่อค่ะโรงเรียน หลวงภักดีนะคะให้ลงสนามด้วยค่ะประเภทชายนะคะหลวงภักดีค่ะ
หลวงภักดีกำลังตอนนี้ให้นางแบบแต่งตัวอยู่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราตัดภาพมายังบริเวณการถ่ายทอดสดพิธีมอบเหรียญรางวัลนะครับ
อย่าเพิ่งใส่เดี๋ยวได้นั่นอีก
ขอเชิญอาจารย์โก้
ค่ะในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณอุดมทองอยู่นะคะ
เล่นอีกรอบหนึ่ง
ผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลหลวงภักดีนะคะให้เกียรติมอบเหรียญรางวัลแล้วก็ถ้วยรางวัลสำหรับ
อ่าอีกรอบหนึ่ง มันไหม เอาเก็บไว้ดีๆ
นักกีฬาการแข่งขันวิ่ง ห้าสิบ เมตรชายสายกรนะคะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เป็นไงไหนดูมือดิดูมือดิแดงไหมโอ้โหดึงเบามากเลยโมบาย ดึงแรงที่ไหน
ซึ่งการแข่งขันวิ่งห้าสิบเมตรชายสายกรนะคะ
ไม่เห็นดึงแรงๆดึงแรงไหม
ชนะเลิศโรงเรียนบรนุชวิทยา
แรงมากไหม
รองชนะเลิศลำดับหนึ่ง
เอ้ยทำไมแพ้
โรงเรียนมาลีอุปถัมภ์ชัยภูมิ และรองชนะเลิศลำดับสอง โรงเรียนคุริมาศึกษานะคะ ขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาที่ได้รับการชนะเลิศทั้ง สามระดับด้วยนะคะ